ก็สวัสดีทุกคนเลยครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกมของ Pokemon TCG Pocket อีกแล้วครับ แล้ววันนี้เราก็มีซองใหม่เข้ามาแล้วครับ แต่ก่อนที่เราจะไปซองใหม่กัน ผมก็มีอีก deck หนึ่งที่ ค่อนข้างที่จะเก่งเลย แต่ว่า ยังไม่ค่อยมีคนรู้จักครับ ก็จะเป็น ทางด้านของสกาโมลี่ครับผม ที่ไปกับ แมกนีตอน โดย deck นี้ก็ ถือว่าค่อนข้างที่จะ OP มากเลยครับ เราจะใส่เป็น แมกนีโซนนะผมเป็น2ชุดเลยนะ แล้วก็จะเป็น สกาโมลี่2ใบ แล้วก็จะเป็น อะไรนะ ฮีทรานประมาณฮีทราน1ใบครับผม ส่วนเทรนเนอร์ก็จะเป็น โปเกบอล2 โปเกมอนคอมมูนิเคชัน1ใบ Giant Cape 2ใบ Rocky Helmet 2ครับ แล้วก็จะเป็น Professor Research 2ใบ ซามิน่ากับไซรัสครับ อย่างละใบ โดย deck list ของผมก็ประมาณนี้เลยครับ เดี๋ยวไปลองเล่นกันเลยว่า deck มันเก่งยังไง เราได้เริ่มก่อนนะ อยากเริ่มหลังนะ จะได้ตีก่อน โอเค อ๋อไม่ได้ แล้วเราโดนตีก่อน ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอ้แล้วเขามาเวอร์จัด แล้วเขามาเวอร์จัดเลย ผมชาร์จเลย ไป50ก่อน ถ้าหน้าเคี้ยวผมจบเกมได้ไหมทุกคน คิดว่าถ้าเขาไม่วางตัวจบแล้วนะ แต่เขาน่าจะวางแหละ เป็นพาวเกียร์ตัวนึง เดี๋ยวเราจะใส่ Energy ให้เป็น ฮิตทานไว้รอครับ ใช้วิธีการสั่งเวย ถือว่าฉลาดใช้ได้ ไซรัส เราก็ชาร์จจี้ก่อน แล้วก็พยายามติดจี้ให้ฮิตทันนี้ไว้รอครับผม ก็ตีไปเลย ผมจะใช้แมกนีโซนเป็นตัว เป็นทีเป็นแบบ เอาไว้เป็นทีเด็ดครับผม ผมจะยังไม่ให้เขารู้ว่าผมมีหรือเปล่า โอ้ย โอ้ มันเดี๋ยวนะ 70 โอเค ไม่เป็นไร ไล่กันไป เราโนเยครับผม เพราะงั้นเราเลยค่อนข้างที่จะได้เปรียบ เดี๋ยวนะ ผม จะวัดเลทเด็กนี้อย่างนั้นน่ะเหรอ หนีไหม เขาน่าจะตี ลีฟเหรอฮะ ฮะ เขาจะดึง energy มานะ แต่มันโดนตัวหลังด้วยครับ เขาตี3โอเค ไม่เป็นไร ผมดูคนนี้ก่อนนะ 20 damage อ๋อ นี่เลย Rocky Helmet 150 ขาดอีก20เขาตีมาเขาตายครับ เพราะว่าเอ็กเขา2ตัวเนี้ยเหลือ20ทั้งคู่เลยอะ โอเค ถ้าอย่างนี้ก็ GG ละ <coughs> เขาเลือกใครมาก็ตายครับผม เดี๋ยวผมจะไซรัส ขึ้นมา โอเค แล้วก็อย่าลืม ชาร์จ Energy ครับผม โวชาร์จเรื่อยๆครับ แล้วก็วาง โอเค เขายอมละ นี่อยู่ไง เก่งไหม ได้เริ่มหลังสักที แต่โอ้โห มือ <laughs> ไม่ดีเลย เริ่มหลังทั้งทีมือแบบนี้ อาซีวูดเหรอ มือไม่ค่อยดีนะครับแบบนี้ คือถ้าสกัมลี่มานี่ จีจีแล้วนะ อ๋อได้ละ แต่ว่า เราหนีไม่ได้ครับผม รอได้ตีต่อก่อน 80 10 ดาเมจ นี้เราต้องการแค่ไอเทมสวมใส่สักชิ้นหนึ่งนะ ไอเทมสงสัยต้องมาละ ถ้ามานี่ชนะแล้วเนี่ย วัดกันแค่นี้แหละ โหแล้วมันมาจริง เรียบร้อย 130นี่จบเกมเลยไหม นี่จบเกมแล้วเนี่ย โดนนะ โดนนะ อ๋อ มีใจเก็บ โอเค เขายังรอดไปได้ โอ้ ดึงด้วยว่ะ ไม่ตายเลยเนี่ย โอ้ ตายเลย <coughs> แต่ว่า ผมจะช็อตนี้ผมจะสวน จังหวะนี้ผมจะสวน จังหวะนี้ผมจะสวนนะทุกคน ปอบ จังหวะนี้ผมจะสวน เอ้า ไม่โดน ไม่โดนเลยเนี่ย อะไรอ่ะ อ๋อ มันแพ้ไฟเตอร์นี่หว่า โอเค แต่เขายอมแล้ว โอเคครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ sub ผม สำหรับวันนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม ซองใหม่ผมจะเล่น deck อะไรก็สามารถ คอมเมนต์บอกกันได้ครับผม ไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย